สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel นะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูไม้ฟอกอากาศอีกหนึ่งชนิดที่เลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ลักษณะของเขานะคะเพื่อนๆ เขาจะมีความเป็นข้างหลังเนี่ยสีแดง จริงๆมันจะเป็นลักษณะของสีแดงอมม่วงนะคะ แต่เขาจะเรียกว่าพลูอินโดหลังแดงนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ใบเขาก็จะเป็นใบที่ เรียวแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะคล้ายๆกับใบโพนะคะ แต่ว่าเขาจะมีความเรียวยาวนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเขาก็จะมีการแตก เนี่ยค่ะ แตกแขนงอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะเห็นไหมคะ มีราก เราสามารถที่จะตัดแล้วก็ไปเพาะชำได้เลยง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ 1กิ่งนะคะ อันนี้อีก1กิ่งเป็น2กิ่งนะคะ เขาจะมีรากอากาศออกมาค่ะเพื่อนๆ ทำให้การปลูกเลี้ยงหรือว่าการขยายพันธุ์เนี่ยมันก็จะทำได้ง่ายนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเราเอาน้องเขาไว้ในที่ที่ เป็นริมข้างบ้านนะคะ แต่ว่าจะมีแดดจัดช่วงประมาณเที่ยงถึงบ่าย จะมีแดดจัดประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงอะค่ะเพื่อนๆ ก็จะเห็นว่ามีน้องมีใบ ไหม้นะคะ เราก็จะเด็ดทิ้งนะคะ คือเราก็ทดลองค่ะ เวลาเราเลี้ยงต้นไม้อะค่ะ เราก็ต้องทดลองที่วางต้นไม้นะคะ ค่ะ เพราะว่าอย่างถ้าเราวางตรงนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าแดดเขาจัดเกินไปทำให้ต้นไม้เราเสียหาย เราก็จะเปลี่ยนที่วางนะคะเพื่อนๆ วัสดุปลูกนะคะ ก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับนะคะ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยนะคะ ได้มาจากร้านนะคะ ก็ แขวนทั้งกระถางแบบนี้เลย แล้วก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งในการประหยัดในการรดน้ำต้นไม้นะคะ ช่วงนี้หน้าฝนก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าบางวันนะคะ ฝนไม่ตกเนี่ยแดดแรงมากนะคะ เราจะวางต้นไม้ซ้อนกันแบบนี้ค่ะ ด้านล่างของน้องเนี่ยก็จะเป็นต้นพุดนะคะ พุดซ้อนนะคะ ซึ่งเวลาเรารดน้ำต้นไม้บนนี้ใช่ไหมคะ ก็จะมีความ มีน้ำเนี่ยเขาก็จะหยดลงไปข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นการ ประหยัดน้ำแล้วก็เป็นการรดน้ำที่ได้ทั้งสองทางด้วยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะกระถางแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะตัดแล้วก็ขยายพันธุ์เพาะพันธุ์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะ รอให้น้องเขายาวก่อน เพราะว่าเราจะชอบให้น้องเขายาวออกมาเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ สวยงามค่ะ แล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่เราวางไว้ตรงนี้นะคะ ตรงข้ามกรงน้องไก่เลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆมองไกลๆสวยงามมากเลยนะคะ ถ้าสมมติเราเลี้ยงที่แบบว่าเลี้ยงเยอะๆอะค่ะ สามารถที่จะพันหลักได้เลย เพราะเขามีรากอากาศนะคะ เลี้ยงพันได้เลยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ สูงยาวแล้วก็เห็นไหมคะความน่ารักของเขาอยู่ที่หลังใบค่ะเพื่อนๆ แล้วก็หนอนก็ไม่ชอบด้วยนะคะ นี่ไม่เจอหนอนนะคะ ไม่เจอชิมิดเจ้าไดนะคะเพื่อนๆ ค่ะวันนี้มีนา Channel นะคะ พาเพื่อนๆมาดูพลูอินโดหลังแดงนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ไม้นอกกระแสราคาไม่แรงนะคะ แต่ว่าฟอกอากาศก็ยังมีอยู่อีกมากมายนะคะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ